อันนี้พี่ได้ข่าวใหม่นะครับทุกคนดูก้อนเมฆบ้านพี่สิ สวยมากเลยทุกคน ก้อนเมฆอ่ะ ดูใหญ่เป็นวงกลม แล้วก็ดูเรียบด้วยตรงขอบเนี่ยเห็นไหม ดูดิ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงหน้าหนาวครับก็เลยทำให้ก้อนเมฆดูสวยขึ้น เดี๋ยวพี่อธิบายครับ เริ่มต้นเลยครับก็คือเกิดจากนี้ดูโลร้อนก้อนเมฆดูเยอะขึ้น เพราะว่าน้ำอ่ะมันขึ้นบน ก้อนเมฆครับในฤดูร้อนแล้วจากนั้นอ่ะมันก็เกิดฤดูฝนใช่ไหมพอหลังจากฝนเสร็จไปแล้วก็ฤดูหนาว พอฤดูหนาวใช่ไหมสวยแบบนี้เลยทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม บ้านพี่อยู่ จังหวัดสมุทรปราการครับทุกคนเห็นไหม นี่เห็นไหมก้อนเมฆดูสวยมากเลยอ่ะ ดูดิม่วงผสมชมพูผสมฟ้า ดูดิแถวบ้านพี่นี่คือดวงดีมากเลยอ่ะแล้วดูดิพอมีดวงอาทิตย์มาอยู่มีแสงแบบนี้มันก็ดูสวยขึ้นเลยอ่ะ สุดยอดอ่ะทุกคน ได้ดูดูหนาวรอบหน้าใครอยากจะมาบ้านพี่กดหนึ่งไม่หรือว่าไม่อยากจะมาดูแถวบ้านตัวเองก็ได้กดสองนะครับจบแล้วครับ